ตำนาน ผีพราย วิญญาณสาวงามแห่งสายน้ำที่รอคอยการสังเวย ในความลึกของลำคลองที่มืดมิด ท้องน้ำที่นิ่งสงบ หรือบึงบัวอันเปลี่ยวร้าง ที่ซึ่งแสงจันทร์สาดส่องลงมาต้องกับเกลียวคลื่นเพียงแผ่วเบา มีเรื่องเล่าที่ถูกกระซิบเล่าขานด้วยความหวาดกลัวและเสน่หา นั่นคือตำนานของผีพราย วิญญาณขาองค์หญิงสาวที่เสียชีวิตในสายน้ำด้วยเหตุร้าย หรือการจมน้ำตายอันน่าอนาถดวงวิญญาณของเธอยังคงถูกจองจำอยู่ในห้วงน้ำ รอคอยการปลดปล่อย หรือการสังเวยด้วยวิญญาณของชายหนุ่มเพื่อมาเป็นบริวารเคียงข้างเธอตลอดกาล ตำนานผีพรายไม่ได้เป็นเพียงนิทานปรำปราสำหรับเตือนคนให้ระวังอันตรายจากน้ำ หากแต่คือคำสาปแห่งสายน้ำบทเรียนแห่งความทุกข์ทรมาน ความโดดเดี่ยว และความหิวโหยที่ไม่อาจดับลงได้วิญญาณที่ถูกจองจำ ด้วยความอ้างว้างจึงมักจะปรากฏกายเป็นหญิงสาวสวยงาม เพื่อล่อลวงชายหนุ่มให้มาติดกับ และลงไปในห้วงน้ำเพื่อสังเวยชีวิตเป็นบริวารแห่งความตาย กำเนิดแห่งคำสาปเมื่อลมหายใจดับสิ้นในธารา เรื่องเล่าถึงที่มาของผีพรายนั้น ล้วนแล้วแต่มาจากโศกนาฏกรรมในสายน้ำ หญิงสาวผู้จมน้ำตายอย่างอนาถเชื่อกันว่าผีพรายคือวิญญาณของหญิงสาวที่ต้องจบชีวิตลงในแหล่งน้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคลองบึงหนองหรือแม่น้ำ ด้วยเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่นลื่นตกน้ำ เรือล่ม หรือถูกฆ่าตายแล้วทิ้งศพลงน้ำ ด้วยแรงอาลัยแรงแค้น หรือความยึดติดในโลกทำให้วิญญาณของเธอยังคงวงเวียนอยู่ณที่แห่งนั้น ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ การถูกฆ่าตายแล้วทิ้งลงน้ำ ตำนานที่น่าสะเทือนใจยิ่งกว่าคือผีพรายคือวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วถูกทิ้งงอสอพอลงในน้ำ เพื่ออำพรางคดีความเจ็บปวดและความแค้นที่ฝังลึก ทำให้วิญญาณของเธอแปรเปลี่ยนเป็นผีพรายที่มีแรงอาฆาตคอยจองล้างจองผลาญผู้คน โดยเฉพาะชายหนุ่มที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเพียงแค่ผ่านไปผ่านมา วิญญาณที่ถูกกักขังโดยอาคม บางความเชื่อกล่าวว่า ผีพรายอาจเป็นวิญญาณที่ถูกกักขังไว้ในน้ำ โดยหมอผีหรือผู้มีวิชาอาคม เพื่อใช้เป็นบริวารในการทำสิ่งต่างๆ แต่เมื่อผู้กักขังตายไปหรืออาคมเสื่อมลงวิญญาณผีพรายก็จะหลุดพ้นจากการควบคุมและออกอาละวาดเพื่อหาทางปลดปล่อยตัวเองอย่างถาวร รูปลักษณ์อันงดงามชวนหลงไหลที่ซ่อนสัมผัสแห่งความตาย ผีพรายมักปรากฏตัวด้วยรูปลักษณ์ที่งดงามเพื่อดึงดูดใจเหยื่อให้เข้ามาใกล้ สตรีงามในชุดไทยเปียกน้ำ ผีพรายจะปรากฏร่างเป็นหญิงสาวสวยสะพรั่งผิวพรรณนวลเนียนผมยาวสลวยมักจะสวมชุดไทยโบราณที่เปียกปอนราวกับเพิ่งขึ้นมาจากน้ำดวงตาของเธออาจดูเศร้าสร้อยหรือเย้ายวนใจแต่แฝงไว้ด้วยความว่างเปล่า และความมืดมิด ปรากฏกายยามค่ำคืน หรือในแหล่งน้ำเปลี่ยว ผีพรายจะปรากฏให้เห็นในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด โดยเฉพาะในคืนเดือนมืด หรือบริเวณแหล่งน้ำที่เปลี่ยวร้างห่างไกลผู้คนเสียงร้องไห้คร่ำครวญแผ่วๆ หรือเสียงเรียกชื่อจากในน้ำมักเป็นสัญญาณการปรากฏตัวของเธอ กลิ่นหอมชวนฝันและสัมผัสเย็นเยือก ผู้ที่ได้พบเห็นบางครั้งจะได้รับกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าหรือกลิ่นหอมลึกลับที่ลอยมาจากในน้ำชวนให้หลงไหลและเคลิบเคลิ้มแต่หากได้สัมผัสกายของเธอจะรู้สึกถึงความเย็นเยือกจนถึงกระดูกราวกับสัมผัสกับความตายที่ซึมซาบเข้ามาในร่าง การล่อลวงและการพรากชีวิตเมื่อความเหงาแปรเปลี่ยนเป็นภัยพิบัติ นี่คือจุดที่ทำให้ตำนานผีพรายกลายเป็นเรื่องน่ากลัวและเป็นที่มาของโศกนาฏกรรมหลายต่อหลายครั้ง การล่อลวงชายหนุ่มให้มาเป็นบริวาร ด้วยความโดดเดี่ยว และถูกจองจำในสายน้ำผีพรายจะปรากฏตัวเป็นหญิงสาวสวยงามเพื่อล่อลวงชายหนุ่มที่ล่องเรือผ่านมาหรือเดินผ่านแหล่งน้ำ ให้หลงไหลในรูปโฉมเธออาจจะเรียกชื่อเปล่งเสียงไพเราะชวนให้เคลิ้มหรือปรากฏตัวให้เห็นเพียงแวบๆเพื่อให้ชายหนุ่มพยายามเข้ามาหาในน้ำ การดึงลงสู่ห้วงน้ำมรณะ เมื่อชายหนุ่มหลงกลเข้ามาใกล้ผีพรายจะเข้ากอดรัด หรือดึงร่างของชายหนุ่มนั้นลงสู่ก้นบึ้งของสายน้ำจนจมน้ำตาย ในที่สุด เพื่อนำวิญญาณของเขามาเป็นบริวารเคียงข้างเธอในโลกแห่งความตายทำให้เธอหายจากความโดดเดี่ยวลงได้ชั่วขณะหนึ่ง ความหิวโหยที่ไม่มีวันอิ่ม ผีพรายยังถูกขับเคลื่อนด้วยความหิวโหยที่ไม่อาจระบุได้ ไม่ใช่ความหิวอาหารแต่เป็นความหิวโหย ในชีวิตความอบอุ่น หรือความปรารถนาที่จะได้รับการปลดปล่อย ซึ่งเธอจะพยายามเติมเต็ม ด้วยการพรากชีวิตของผู้อื่น ข้อห้ามและวิธีป้องกัน เมื่อชีวิตถูกคุกคามโดยวิญญาณแห่งสายน้ำ เพื่อหลีกเลี่ยงภัยร้ายจากผีพรายผู้คนจึงมีข้อห้ามและวิธีป้องกันที่สืบทอดกันมา อย่าลงเล่นน้ำในแหล่งน้ำเปลี่ยวกลางคืน นี่คือข้อห้ามที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นช่วงเวลาและสถานที่ที่ผีพรายจะออกหากิน การลงน้ำโดยไม่มีคนอยู่ด้วยหรือในยามวิกาลถือเป็นการเปิดโอกาส ให้ผีพรายเข้าล่อลวง และพรากชีวิตได้ง่ายที่สุด อย่าขานรับเสียงเรียกจากในน้ำ หากได้ยินเสียงเรียกชื่อหรือเสียงร้องให้มาจากในน้ำในยามค่ำคืนเชื่อว่านั่นคือผีพรายที่กำลังล่อลวงห้ามขานรับหรือหันไปมอง เพราะจะเป็นการตอบรับคำเชิญชวนของเธอ การพกเครื่องรางของขลัง ผู้ที่ต้องเดินทางทางน้ำบ่อยๆ หรืออาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำมักจะพกเครื่องรางของขลังเช่นพระเครื่องตะกรุด หรือยันเพื่อป้องกันตัวจากวิญญาณร้าย การทำบุญอุทิศส่วนกุศล การทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ดวงวิญญาณที่จมน้ำตาย หรือผีพรายเพื่อให้พวกเขาสามารถไปผุดไปเกิดได้และไม่กลับมาหลอกหลอนผู้คนอีกถือเป็นวิธีหนึ่งในการบรรเทาแรงอาฆาต จุดจบอันน่าเศร้า ความโดดเดี่ยว และการจองจำชั่วนิรันดร์ ชีวิตของผีพรายเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ความโดดเดี่ยว และการจองจำที่ไม่มีวันสิ้นสุด การถูกกักขังในสายน้ำ วิญญาณของผีพรายไม่สามารถไปไหนไกลจากแหล่งน้ำที่เธอจมชีวิตลงได้ทำให้เธอต้องถูกจองจำ และวงเวียนอยู่ณที่แห่งนั้น ชั่วนิรันดร์มองดูโลกที่เปลี่ยนแปลงไปโดยที่เธอไม่อาจเป็นส่วนหนึ่งได้อย่างแท้จริง ความหิวโหยที่ไม่เคยดับ แม้จะพรากวิญญาณของชายหนุ่มมา เป็นบริวารได้แต่ความหิวโหย ในจิตวิญญาณของเธอก็ไม่อาจได้รับการเติมเต็มอย่างแท้จริงทำให้เธอต้องวงเวียนออกหากินอยู่เรื่อยไป ความโดดเดี่ยวในโลกแห่งความตาย แม้จะมีบริวารแต่ผีพรายก็ยังคงโดดเดี่ยวในโลกของวิญญาณชีวิตที่ไร้จุดหมายนอกจากเพียงการพรากชีวิตผู้อื่นมาเพื่อชดเชยความอ้างว้างของตน ตำนานผีพรายจึงเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงอันตรายจากสายน้ำ และผลของการกระทำที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมมันสอนให้เราเห็นว่า ความงามที่เย้ายวนใจ อาจซ่อนเร้นอันตรายถึงชีวิต และความเจ็บปวดที่ฝังลึกอาจแปรเปลี่ยนเป็นแรงอาฆาตที่ไม่มีวันดับเตือนใจให้เราระมัดระวังและไม่ประมาทในทุกย่างก้าว คุณละในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดเมื่อคุณได้ยินเสียงเรียกชื่อแผ่วๆมาจากริมน้ำคุณจะกล้าเดินเข้าไปหาเพื่อพิสูจน์ความจริงของวิญญาณสาวงามนั้น หรือจะเลือกที่จะหลีกหนีจากเสน่หาที่แฝงไว้ด้วยความตายก่อนที่คุณจะกลายเป็นบริวารคนต่อไปของเธอไปชั่วนิรันดร์
คุณคิดว่าเรื่องที่เล่าไปมันแค่ตำนานจริงเหรอ เล่าทุกตำนาน เรื่องเล่าที่ไม่มีวันตาย กดติดตามไว้ แล้วลองคิดดูอีกที